โดนจ้ะ กำลังสวยเลยนะฮะ
ก็เลย
นายเอก เอ บี เนาะ
อ่าใช่
ไม่ได้มีกฎห้ามนะครับ สายสวยนะครับ ไม่ต้องดราม่านะครับเพราะว่าตั้งใจนะครับตั้ง มีปลาทูด้วยเหรอบ่อนี้
อากาศ
ไหน
เอาสายอากาศทำแล้วคราวนี้มัน มันพยุงสายเวลาเราล้างมามัน ก็เรียกอะไรล่ะเวลาเราล้างมามัน
มันถอนขอเลยมัน
ใช่ใช่มันเด้งพูดง่ายมันเด้งอ่ามันเด้ง
มัน มันถอนอย่างเดียวมันใหญ่ไป
มันอย่างนี้มันอย่างนี้นี่ อ่าใช่ มัน
อ๋อคน ทุ่นนายเอกมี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 
มันก็เลย
นายเอก เอ บี เนาะ
อ่าใช่ คราวนี้พอ
โอ้ดังจริงไปแกนี่ <laughs> ดังถึงบ้านผมเลย อันนี้นี่นี่ทุ่นนายเอก เอ บี นะครับอ่ะมาให้อีกตัวนึง ครับ
เพราะว่าสั่งซื้อแกอยู่เด้แกบอกว่ามันมีแต่ตัวดำ
อ่า
มันมีแต่ตัวดำ
ตัวดำดำก็จะเป็นพวกนี้
ไม่ใช่เออมันมีเออเออใช่ใช่ก็เลยไม่อยากได้ก็อยากได้หนามจี้เพราะว่า
เนี่ยเป็นพวกนี้เป็นแบบนี้ อ๋อ
เพราะว่าเราเคยใช้หนามจี้
อ๋อถนัดน้ำที่เนาะ
เราเรา เราเรารู้ว่าสไตล์หนามจี้มันเป็น อย่างเงี้ยเราเคยเล่น
ครับ
มันโอเคกว่าพูดถึง
อ่าอ่า
อ่าอย่างเงี้ย
แบ่งกันใช้ครับแบ่งกันใช้
ครับผมขอบคุณขอบคุณมากครับ
ครับผม
เพราะว่าเพราะว่าเห็นเนี่ยนายเอกแกบอกว่าต้องรอล็อตใหม่
อืมฮะ
ต้องรอล็อตใหม่ เพราะเราดูเป็น เราติดตามแกครั้นี้ พูดถึงตัวดำก็ชอบแต่ว่า อันนี้ดีกว่า ที่ที่เคยใช้เออ
ฮะ
น้ำจี้โอเคกว่า
ผมก็ชอบผมก็ชอบ
เพราะว่าแกต้นตำรับถ้าจะไปสั่งคนนั้นทำ
ใช่ไหม <laughs> โอเค
เสียตังค์ เอาจริง
ดังจริงนะเอกเกบีนะ
บอกว่าถ้าจะเล่นรุ่นนี้ก็ต้องนายเอกคนเดียวทุนแกไม่ต้องไป
<laughs> ใช่ไหม
เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ต้องไปสั่ง body ขนาดนั้นนู่นนี่นั่น ใช่ไหม
อ่าสายตรงเขาสายตรงอยู่แล้ว
เพราะของแกมัน เพราะของแกมัน body มันจะ พูดง่ายๆแต่ละชุดมันเป๊ะๆกันหมดไง
ครับ
เนี่ยอันนี้ถ้าถ้าถ้าได้นี้เดี๋ยวจะเล่นอยู่